กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา64นะครับ อาจารย์หนุ่มสารคามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ อาจารย์หนุ่มสารคามนะครับ สรุปบนนะครับ บนให้มานะครับ วิ่งนะครับให้หลัก 4 หลัก 9 ให้หลัก 4 หลัก 9 นะครับ 3 ตัวบนนะครับ 094 194 294 394 094 194 294 394 2 ตัวนะครับ 94 94 94 นะครับ ล่างนะครับให้วิ่ง 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 เลยนะครับ 25 35 65 85 25 35 65 85 นะครับ อาจารย์หนุ่มสารคามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา64นะครับ ชุดเต็มเสือสั่งฟ้านะครับ เสือสั่งฟ้านะครับ 3 ตัวให้มานะครับ ให้หลัก 4 มานะครับ 841 741 841 741 841 741 นะครับ 2 ตัวให้มานะครับ 41 47 17 48 51 31 18 41 47 17 48 51 31 18 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เสือสั่งฟ้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับหวยซองนะครับคลังเลขรวยนะครับคลังเลขรวยนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา64นะครับ บนนะครับบนให้หลัก 0 หลัก 1 เด่นให้หลัก 0 รองให้หลัก 1 นะครับ 06 08 09 06 08 09 ลองนะครับ 14 15 17 14 15 17 นะครับ ล่างนะครับเด่นนะครับเด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 3 นะครับ 26 24 27 26 24 27 ลองนะครับ 35 38 39 35 38 39นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองคลัง เลขรวยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ1 กันยายน 64นี้นะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกท่านทุกคนกราบสวัสดีครับ